5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของการดูคนนะฮะการดูคนว่าเราจะสามารถดูคนยังไงเราจะอ่านคนแบบไหนได้ซึ่งผมคิดว่าการอ่านคนเนี่ย มันมีตั้งแต่ระดับเบสิก ไปจนถึงระดับสูงนะครับแต่อย่างน้อยสุดระดับเบสิกนี้ต้องได้นะฮะมีบทความหนึ่งของชอน เคอร์นันชื่อว่า Four Things That Reveal Much About a Person นะฮะว่าพฤติกรรมหรือว่าแบบนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นนะครับ ข้อแรกคือสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคนที่เก่งกว่าหรือดีกว่า นะฮะ โลกเราเนี่ยต้องมีคนที่เก่งกว่าหรือว่าดีกว่าเราเสมอนะครับมันมีคำพูดติดตลกอยู่ที่เราอาจจะได้ยินนะฮะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งเรื่องไหนนะ แต่คุณลอง search YouTube ดูเนี่ยคุณจะพบว่าจะมีเด็กอายุ13ที่ทำมันได้ดีกว่าคุณเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางดนตรีกีฬาคณิตศาสตร์นะครับ จะมีคนเก่งกว่าคุณเสมอแล้ว คนที่เก่งกว่าคุณเนี่ยบางทีอาจจะเป็นคนที่นึกไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะอย่างดนตรีนี่ชัดเจนนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแหมเป็นคนที่เล่นตีกลองเก่งมากนะลองไป search YouTube เด็กตีกลองบางคนจะตกใจนะครับ โลกการทำงานก็เหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะเจอน้องที่แบบอาจจะเด็กกว่าเราเป็น10ปีแต่เก่งกว่าเราทุกเรื่องเลยนะเก่งกว่าทุกเรื่องเลย ใช้เรื่องเทคนิคก็เก่งกว่าภาษาก็เก่งกว่ามนุษยสัมพันธ์ก็ดีกว่า present ก็เก่งกว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอใครที่เก่งกว่าเนี่ยเมื่อนั้นแหละ นะฮะเราแสดงออกยังไงเนี่ยนะครับ จะเป็นวิธีการบอกว่าเราเป็นคนแบบไหน นะครับถ้าเรามีกลิ่นอายของความอิจฉาริษยาหรือเกลียดชังเวลาเราดูคนอื่นก็ได้นะเวลาเขาเห็นคนอื่นที่เก่งกว่าเนี่ยถ้าเรารู้สึกสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความเกลียดชังของความริษยาเนี่ยนะครับก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใจกว้างถ้าเราเป็นก็แปลว่าเราเป็นคนที่ใจแคบ แต่ถ้าเราชื่นชมถ้าคนคนนั้นชื่นชมคนที่เก่งกว่าเขาจริงๆ อยากขอคำแนะนำด้วยเพื่อมาพัฒนาตัวเองเนี่ยอันเนี้ยก็แปลว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของโลกด้วยนะเนี่ยแค่เราดูว่าเขาปฏิบัติกับคนที่เก่งกว่ายังไงก็สามารถที่จะแปลได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับข้อที่2คือความจริงใจในคำพูดของเขานะครับ ผู้เขียนบทความเนี่ย ได้ลองถามผู้หญิงจำนวนหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์บอกว่าผู้ชายที่มีเสน่ห์คือผู้ชายแบบไหนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย คนเขียนบทความก็คิดว่าคำตอบก็จะเป็นแบบนิสัยใจคอรูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้แต่ไม่ใช่นะฮะคำตอบที่ฮิตที่สุดกลับเป็นคำพูดที่ว่าผู้ชายที่มีเสน่ห์คือผู้ชายที่ ทำได้อย่างที่พูด พูดแล้วทำได้นั่นเองนะครับเราอาจจะเจอคนที่ผิดคำพูดอยู่บ่อยๆนะฮะเป็นเรื่องธรรมดามาสายไม่รักษาเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาคำพูดได้ คำพูดที่ตัวเองลั่นวาจาไว้เนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องที่ทำยากกว่าที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นคนที่ทำได้ก็มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับถ้าเจอใครที่รักษาคำพูดได้เนี่ยนะฮะ ต้องรักษาเขาไว้ดีๆเพราะเขาเป็นคนที่หายากนะครับอันที่3คำที่คนคนนั้นเลือกใช้หรือว่าเรื่องที่เขาพูดนะฮะคุณเคยเจอคนที่พูดถึงแต่เรื่องตัวเองไหมคือแบบวันๆก็คือคุยก็พูดแต่เรื่องตัวเองนะครับยังไม่มีใครถามด้วยซ้ำนะฮะ เอาแต่บอกแต่เรื่องตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงไม่ถามคนอื่นสักคำว่าชีวิตของคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับหรือถามก็ถามแบบผ่านๆไม่เคยชวนคนอื่นคิดวิเคราะห์หรือรับฟังในสิ่งที่เขาคิดอยู่ เต็มไปด้วยอีโก้คนแบบนี้ก็คือคนที่เต็มไปด้วยอีโก้และคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะเราก็สามารถบอกได้จากลักษณะของการพูดของเขาถ้าเกิดเขาใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นเยอะๆตั้งใจฟังนี่ก็สะท้อนเหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่เสียสละอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่4เขาปฏิบัติกับคนที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เขายังไงนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมและปฏิบัติด้วยกันนะครับบางทีเนี่ยเราพูดจาดีประนีประนอมกับบางคนเพราะว่าเขามีผลประโยชน์ให้นะครับ จึงน่าสนใจว่าถ้าคนนั้นที่เรากำลังคุยด้วยหรือใครกำลังจะคุยด้วยเนี่ยไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เราเลยเนี่ยเราจะปฏิบัติกับเขายังไงมันเป็นการบ่งบอกตัวตนของเรา นะครับถ้าเราปฏิบัติต่อทุกคนไม่ว่าเขาจะมีหรือไม่มีผลประโยชน์ให้เราอย่างเท่าเทียมกันพูดจาไพเราะกับเด็กผู้ใหญ่จะรวยจะจนเคารพทุกคนในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยก็แปลว่าเราเป็นคนที่ มีความเป็นมนุษย์สูงต้องใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเราก็มีความยุติธรรมในชีวิตสูงแต่ถ้าเกิดเราเลือกปฏิบัติเฉพาะ ปฏิบัติดีเฉพาะกับคนที่มีผลประโยชน์ให้กับเราแล้วคนที่มีผลประโยชน์ให้กับเราเราก็ปฏิบัติแย่มากเลยเนี่ยก็เราก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เบสิกในการอ่านคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิศาสตร์วิชาสำคัญจริงๆในการใช้ชีวิตนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที